สามไม่ใช่ดิ part สามแล้ว แล้วก็ผมก็นั่งจ๊อบแจ๊บจนเจอครูเขาเออเดินผ่านมาอีก ไม่ไม่ใช่ครูฝึกนะครูโรงเรียนผม แล้วแล้วผมก็เออครูเขาบอกว่ายังไม่นอนหรอผมผมก็ไม่พูดเออผมไม่พูดอะไรหรอก ผมก็รีบนอนรีบนอนเพราะว่าถ้าครูฝึก ถ้าครูรู้ครูก็จะเออเอามารอบกองไฟอีกรอบ แต่ก็คือพวกผมก็แกล้งนอนอีกแต่พอครูเขาไปก็ขึ้นมาจบจับพี่พี่ผมจะเป็นคนตรวจนะตรวจดูสถานการณ์ว่ามาหรือยัง ว่าครูมาหรือยัง ก็ตรวจไปใช่ไหมแล้วเออสรุปเอออะไรรู้ไหม เออผ้าห่มเออที่ปกอยู่ข้างบนอ่ะมันพังแล้วคือพี่ผมต้องทำใจออกไปเออสร้างเนาะรีบสร้างรีบสร้าง จนครูเขาเออจนเออครูเออชั้นเออชั้นของผมนะบอกให้เออรีบบอกให้พี่ผมเข้าไปนอน เออเข้าไปนอนปุ๊บแล้วเออพอครูเขาเออรีบเออเข้าเข้ารถว่าจะเออเอาของอะไรออกมาพี่ผมรีบซ่อมหมดเลย จนพอรีบซ่อมเสร็จปุ๊บก็นั่งคุยกับ เพื่อนผมจน บักกะตอมแม่เออบักกะตอมเออบักกะตอมก็มาเนาะก็มาอยู่มานอนอยู่ในเต็นท์ผมใช่ไหม แล้วผมก็คิดอะไรรู้ไหมจะแกล้งเพื่อนผม ผมแค่เอออะไรวะจะแกล้งเพื่อนผมแบบแกล้งชักว่าวมา แบบชักว่าวเพื่อนเออผมเพื่อนเพื่อนผมเออแบบผมเออแกล้งเพื่อนแบบเอาเอาเอาเออมือผมไว้ในผ้าห่มแล้วก็ แบบทำแบบเหมือนขนมจีบมาแล้วก็เออขึ้นขึ้นลงลงมาผมแค่แกล้งเพื่อนเขาแล้ว แกล้งบอกกระตอมแล้วบอกกระตอมบอกว่าเฮ้ยพวกมึงดูนี่ดีแม่มันทำอะไรวะแต่แต่ผมบอกว่ากูกูแค่แกล้งมึงเฉยๆตอม กูเออผมบอกงั้นเนาะ เพื่อนเออบอกกระตอมก็บอกว่าอ๋อ แต่ผมก็แกล้งแกล้งพวกมันไป แกล้งแกล้งไป แม่ง แม่งกูแม่งผมแกล้งเฉยๆนะ แม่งมันจะอะไรนะ แต่พวกบักขนุนกับบักมี่นะ บักขนุนนะแม่งมันทำเป็นอยู่ขนุนแม่งทำจริงอยู่ แล้วจะพอ ครูเออเขาครูเดิมก็มาอีกแล้วครูคนเดิมก็มาอีก แล้ว แล้วรอบนี้เขาบอก เออตอนนี้เขาเรียกครูคนอื่นมาแล้วผมโอ้ยรีบนอนเลย โอ้คือไม่อยากเออไปคือไม่อยากอีกเออโดนนะ รีบอันอันนี้นอนจริงเลยไม่ไม่ได้นอนจริงหรอกแกล้งอีกผมเพื่อพี่ผมแกล้งกันอีกแล้ว ขึ้นมาอีกหิวน้ำมากผมกินเออผมจะเอาน้ำเนาะตอนนั้นคือ ตอนนั้นคือน้ำไม่เหลือ คือน้ำไม่มีอ่ะแม่ง น้ำของฝาของผมปิดไม่สนิทสรุปน้ำออกหมดเลย ก็ต้องมากินน้ำเปล่าเนาะ พอกินน้ำเปล่าเรียบร้อยผมก็ ขึ้นมาโอ้ย เพิ่งรู้ว่ามีขนมอีกอยู่เป็นห่อน้อยๆนะ เป็นอะไรนี่แหละ กินเสร็จกำลังกินเออพวกพี่ผมเออพวกเขากำลังหลับอยู่ พี่ผมขึ้นมากำลังกินแล้วตอนนั้นคือ พวกเพื่อนผมนะอีกคนนึงก็ มันได้กินเนาะมันบอกว่าเฮ้ยกินอะไรกันนะกินด้วย พวกพี่ผมก็ต้องให้กินเนาะเขาว่าเออเขาตื่นเห็นแล้ว แล้วเออพวกแกพอพูดคำเดียวสรุป กิน ลุกขึ้นมากินทั้งคนเลย ประมาณตั้ง ประมาณตั้งตั้งสามคนนะ ก็ตอมรวมถึงบอกก็ตอม กูเออคือผมเห็นบักซีนะแม่งยังนอนไม่หลับเห็นนั่งคุยเปิดไฟฉายอยู่เห็นเงามันอยู่ แล้วมันออกมามันบอกว่าเป็นยังไงเต้นศูนย์นอนสบายบ่ ผมก็บอกว่าโอ้โหแม่งนอนไม่สบายเลย กูนอนกูนอนไม่สบายแม่พี่ บักซี่ บักซี่แม่งมันก็คุยนานๆพี่พี่ผมโอ้ยอย่าคุยกันหลายดิพี่ผมโอ้โหปาแป้งสิ โอ้โยนเออกับโยนแป้งใส่หัวมันเลยเต็มหัวแม่งแม่งมันรีบกลับไปเลย แล้วก็พี่ผมก็ แล้วก็ แล้ว พอกำลังจะหลับสนิทแล้วเรื่องแล้วเออภัยพิบัติมาอีกแล้ว ภัยพิบัตินี้คือ ตด บอกให้ตดกันทั้งเต้นนะ ตดไปมาคือพวกผมหัวไม่หยุดนะ แบบจนครูไม่ได้ยินเนาะครูเขาก็เสียงหัวเราะกันอยู่ นั่นคือ โอ้โหบอกให้กินโคตรหมิ่นแป้งที่พี่ผมปารีบเอาออกมารีบออกมา ให้มันเป็นควันควัน แล้วเออเพื่อนผมอีกคนมันนอนไม่ได้แล้วโคตรร้อนเลย จนถอดเสื้อแล้วก็เอาแป้งเย็นมาทารอบตัวแล้วก็นอนมันสบายอยู่ แต่พอตอนเที่ยงคืนมันก็เย็นๆแล้วมันเย็นๆแล้ว แล้วพอเออคุยกันมาแล้วเพื่อนเพื่อนผมก็เงียบสนิทแล้วตอนนั้นคือนอนกันจริงแล้ว ผมก็หลับไปหลับกันจริง หลับกันปุ๊บ แต่แต่พวกเพื่อนผมมันไม่ได้หลับจริงมีแต่ผมคนเดียวที่หลับจริงเพื่อนเพื่อนผมมันตื่นมาตั้งเดี๋ยวตั้งแต่ เดี๋ยวตั้งแต่ ตีหนึ่งเพื่อนผมมันตื่นตีหนึ่ง ตีหนึ่งมันก็ แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อ part สามนะ ไปก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่าง